เอาพ่อใหญ่ขึ้นก่อนเธอเลยบ่เฮา
แอนขึ้นไปแล้วก็ย่างลงคนแล้วคนแล้วมันลงประตูทั้ง
อ๋อเพิ่นให้ลงเพิ่นให้ขึ้นเลย
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เอาหาเสียงไป
อ่ะมา สวัสดีนะครับแม่เด้อสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผม ใกล้เช็คเช้าแล้วครับใกล้เช็คเช้าแล้ว อย่าลืมพยาผานงบประมาณหลวงนะพี่น้องเด้อ ชาตินาพัฒนาคือภาคของเฮาเอฟ ชาตินี้ประเทศพัฒนา ขอถอนทุนขึ้นจักหน่อยก่อน ผู้ใดโศกขาดช่วงนี้บอกพ่อใหญ่ อัดให้บัดผู้แท้หน้ายายฟุ้นเพชรเบิดพี่น้อง ถ้าได้เป็นแล้วจังว่ากันไหม แล้วสิว่าไปหาเสียงก็บอก โทษเลยเด้อโทษเลยเด้อ เอ้า ครับผม พอบุญมาพี่น้องพอบุญมา เจ้าของฟาร์มงัวบามันเลือดร้อย ผู้ใดสนใจวัดศิวดลอยู่ไหนวัดศิวดล ฮะ
เบอร์ไหนพ่อใหญ่
เบอร์แม่
เบอร์ดอกไม้เลี้ยง
แม่นอนหน่อยเบอร์0กาโทษเลยใครอยากให้ผมไปรับใช้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ ไปยัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเบิ่งงานคอนเสิร์ตไหนจังบ่ตีกันสิตีจังไหนแต่ยังไปเหี่ยวก็ยังลำบากล่ะตัวเนาะ ครับผมครับครับผมอย่าลืมโทษนะครับเด้ออย่าลืมโทษเด้อ ครับขอบคุณทุกคะแนนทุกเสียงนะแม่เด้อ ขอบคุณครับ
เก็บพันถิ่นมันป๋าป่ะเด้อ
ฮะ
เก็บพันถิ่นมันป๋าป่ะ
เอาลงใส่ล่ะฮะนี่ เอาลงนี่คอยที่เข่าใส่ ประตูลงนี่ได้บ่
เอาพ่อใหญ่ตัวไปตัวน้ำเจ้าบ่ได้เลย
โอ้สวัสดีนะแม่เด้อสวัสดีเด้อ ครับผม เอาแล้วถ้าสูสีลงได้ฮะนี่
แมนผู้ให้ผู้ให้ค่ะพี่น้องอันนี้คือน้องมานะแนะนำ
ผมลูก
บ้านน้องกับสร้างประท่านแล้วได้เนาะหล่ะเนาะ
ค่ะ
แมนครับ
อดสู้ไปอยู่กับสาวน้อยอยู่กับพอบอโจเฮาบ่มีผิดหวัง
ตั้งแต่มือแรก
ว่า
มาถึงกับสาวน้อย
จักปีแล้วลูก
16 ปีครับ
16อีกละกูไม่ได้คะแนนน้ำจักคนเลยสาวน้อยเป็นเพียงนี่มีตั้งแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย บ่เป็นหยังบ่ท่วงกัน
บ่เป็นหยังครับผมซอยเชียร์ซอยดันพ่อคือกัน
พอลงสสปีแรกเด้อลูกเด้อ
อ๋อครับ
ให้น้อง
ภาคไหนครับ
สร้างนาพัฒนา สั้นนี่เอาไปก่อนหาทุนยังไงกัน
เอาคือได้ยินข่าวแววๆน้องมานะว่าสิมีซิงเกิลบ่
แมนแมน
ใช่ครับ
บ่ลูก
ก็จะเป็นอีกไม่นานนี้นะ
ครับ
อีกไม่นาน
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะค่ะฝากติดตามน้องน้ำค่ะ FC น้องหลาย
ซื้อซิงเกิลหยังก่อนล่ะ น้องมันอ่ะ
เก็บคำพ้อห่อใส่กระเป๋าครับ ฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแหน่เด้อครับ
นานเก็บค่ะ
เพลงผู้ใดแต่งให้ลูก
ห่อใส่กระเป๋า
เป็นพ่อเท่านั้นเอง
ทนายเอกกิติศักดิ์คือเก่าพี่น้อง
พ่อทนายเอ ที่แต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิงเนาะ
แมนหอบฝันมาหลังหันมองนี้ทนายเอกคือกันอันนี้หอ
แม่นครับ ครับ
อันนี้ลูกหลานจากเทือกเขาภูพาน
เก็บคำพ้อห่อใส่กระเป๋า
เก็บคำพอห่อใส่กระเป๋าพี่น้องเชียร์ลูกหลานจากเทือกเขาผู้พาน
ค่ะ
แม่นครับ
ให้โด่งให้ดังคือเขาเนาะลูกเนาะ พ่อใหญ่กับสิเชียร์น้องคือเก่าอีหยังล่ะนั่น
กินแต่บ่มันเผ็ดเอาลูกอมให้เพิ่
โอ๊ยขอบคุณ
โอ
นอม
หลาย ๆ ครั้บ <chuckles>
เอาจังสั่นล่ะไปกินข้าวไปกินข้าวไป
ครับ กำลังสิกินครับพ่อกินนำกัน
มาหอดจังมง
ก็หว่าง 6 โมงนี่แหละ
ตั้งใจอยู่บนเส้นทางที่บอสโจเพิ่นบอกนั่นล่ะ
ครับ
แล้วมันสิดีเอง
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วสำหรับลูกเต้า
แม่นครับ
จังมานาจังชู้ใจจังสี่เนาะ
ครับ
ก็เริ่มสิมีที่เกิดเป็นของเจ้าของฝากลูกฝากเต้าไว้น้ำมานะเพชรบ้านแพง
ครับ
ทีมงานปลาลูกคอกเดี๋ยวพ่อเย่ก็สิไปสมัครน้ำอยู่
ไปลูกคอก
<laughs>
แมน
บอกไปไง
หอบเอาข้าวสาร เบาสุยเบาโอ้ยพอนะไปลูกไปกินข้าวกินน้ำ
ขอบคุณครับ <chuckles>
ขอบคุณ
เอาพ่อหอมปากของพ่อโอ้ยมาสร้าง
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เจอกันครับหน้าร้าน
ค่ะ
ครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับเอาเดี๋ยวให้ลูกหลานท้ายให้เน็ต
เอาเดี๋ยวหนูไทยให้เดี๋ยวหนูไทยให้
สาวเน็ตพลานชัย อีบอยอยู่บ้านใดบ่
อุ้ยไฟส่อง
มืดปะ
โอ้ยแสงไฟ
ครับขอบคุณหลายๆอีบอย โอ้ชื่อเอาหูบาดแท้ อีแม่ถ้าเห็นเอาของไปก็เสียอย่างไปใส่ ครับผม ได้เช็คเช้าเลยเด้อแม่เด้อเอายี่หล่าขึ้นเด้อกินลูก
ค่ะระวังมันถือ
มาใส่
คนเด้อลูก
เอาขนมมาให้น้องลูกขนมให้น้องโอ้เขาผ่านหาเสียงครับ อย่าลืมเด้อพญาผานเด้อพี่น้องเด้อล่ะเอาขนมลูกนะ นั่นข้างหลังไปเลยลูก พญาผานพี่น้องพญาผาน Mungkorn Esarn เด้อ มาลูกมา ช่องบ่ใหญ่ช่องบ่ดังไล่ได้บ่ทันหลายเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับผม
เอาให้ยายนั่นนะลูก
ครับ
จ้า ก็บุญแต่ได้เกียรติแม่แล้ว
แม่นมันไผล่ะเหรอ
เอ้า
เพิ่นมาเบิ่งหมอลำก็ยากบ่แห้งแล้วยังสิมากรีดกระเป๋าเพิ่นอยู่บ่
สวัสดีค่ะ
แม่นแม่น
แต่ว่าสารคามบ้านเฮาบ่มีดอก
แม่น
ว่าพี่ปทุมเฮามีแต่คนน่ารักน่ารัก
เบอร์0
หามหามาขนมมาแจกลูก
โอ้มันมาแจกขนม
แม่น
เข้าแถวแต่ว่าสันพี่น้องเข้าแถว
แจกเลยลูกแจก
โอ้ วันนี้ขนมมาแจก
เอาลูกหลาน
เบอร์0นะคะเบอร์ 0
เอาให้น้องเอาให้น้องลูกให้น้องสามคนตัวนี้
พ่อใหญ่คำผานสวัสดีค่ะจ้าจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี ติดตามมาหอดไกลแท้พี่
ติดตามอยู่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะติดตามคือกันค่ะขอบคุณหลายๆ
จ้าขอบคุณค่ะมาตามอีหลาคิดฮอดจ้าฝากช่องดีเจสาวน้ำยืนด้วยนะคะ
ผมโศกที่แม่ นาโทนบ่ผมโศก
ค่ะโอ้จับ
เอาโทนใส่เลย
ค่ะ
โศกจะขาดอีกแล้วบ่แม่นฝนตกย่ามใดสารคามอย่างนี้ บ้านข่อยคือแห่งเงียนอยู่
เอาโตขาตาปุ่นแม่ตาปุ่น
แต่ตะกี้นู่นก็บ่ได้กวนยังไงยังมาโศกขาด
แจกหยังแจกหยัง
ขนมเอาไปยำเล่นซ้ำเลยอันนี้
เอามาอีกเป็นป้าครบ
ฮะแค่เอาครบบ่ได้เด้สาวน้อยแฟนคลับ FC เพิ่นมาบ่แม่นสิ หมื่นกว่าเพิ่นสิมานี่ โอ้ยแม่ตัวนี้ เอ๊ะอย่าลืมลูกลืมเต้าเด้อแม่เด้อ ครับผมครับฐานงบประมาณหลวงเด้อแม่เด้อ ชาติหน้าจังสิพัฒนาชาตินี้เอาไว้ก่อนนั่นคือสี่พัก พักชาติหน้าพัฒนานั่นคุณแม่เด้อ ก่อนเลือกตั้งโซขาดอัดให้เบิดบ้านปุ่นบ้านปุ๋ยเรียกใช้ครับผ่านได้แต่ว่าถ้าเลือกตั้งแล้ว ได้เป็นบ่ได้เป็นกระสร้างจ้างก็บ่เห็นข่อย มิด
มาแต่ไกลด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่พอมาจากทางไหนคุณพ่อ
อยู่ละเอียดพุ่นน่ะ
เอากับบ้านเดียวกันกับผานนี่ตัว
บ้านใด
ผมอยู่ทางอัสมาศตัวพ่อ
ส่วนมาอยู่ค่ายทหารนี่
โอ้อยู่หน้าประเสริฐบ่
บ่แม่น ของคนที่หก
ออกพวกที่หกโศกเสียก
ตกเที่ยง
โอ้โศกเสียกพี่น้องมาตั้งแต่101
มาสบายสามมื้อเนี่ย
มาสบายสามหอดบ้านพี่น้องเอ๋ย
คนเบาเรียนนี่เบาเรียนจริงเลย
เห็นพ่อใหญ่ถือสอดเขาไปให้อุ้งยิงอยู่ละหันเล่ายานเล่าตื่นฮะ
แม่นตามอยู่บ่แม่ ตามอยู่บ่
แม่นตามตัว
ตามตลอดตามตลอด
ว่าตามสิมาติ
ได้น้ำเขาบ่ฮะนี่60ล้อนั่นน่ะ
โอ้ โอ้ยได้กับว่าหลาย
แต่ใครอยู่
แม่นอยู่
คอยจะได้เป้าน้ำ เอาคุณพ่อผมมีหยังมาฝากเอาอัน ทั่วยำเลนซ้ำเดี๋ยวเบิ่งหมอลำเด้อแม่เด้อ ครับฝากไว้น้ำจากคนเด้อแม่เด้อ
จ้า งาม
ติดตามช่องน้อยๆให้น้ำแน่ นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยข่อยง่วงอย่างเดียวนี่ล่ะ ทั่วต้มบ่ทั่วต้มบ่ แล้วข่อยสิฮู้บ่ว่าต้มบ่ต้มต้มบ่แม่ เออต้มบรรลุให้แม่ว่าทั่วต้มแล้วทั่วต้มแล้วเด้อแม่เด้อ ถามข่อยอยู่ทางเขาได้ไหม พ่อใหญ่ผานทั่วต้มบ่ทั่วต้มบ่แล้วข่อยสิฮู้บ่ว่าต้มบ่ต้มซั่นดอก สรุปว่าบัดนี้ให้ว่าทั่วต้มแล้วทั่วต้มแล้วทั่วต้มแล้วนะแม่นะ แม่นแม่
ไปเก่า
วันที่เท่าไหร่ก็แม่
15บ่แม่นบ่
15พฤษภาบ่
เดี๋ยวต่อไปเนี่ย
แม่น
แกดำกับยุนี่ตัว
แต่ต่อไปแม่นใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆนี่ตัว เออขึ้นหลังสิพ่อ
สีไปทางสีไปทางนี้ไปสีไปทางหุ่น
อาจารย์เด้อคุณแม่เด้อครับขอบคุณหลายๆติดตามลูกติดตามหลาน
สามคือเก่า
ครับ
ลูกสาวคนแล่นเดญาติพ่อใหญ่